สารเตือนส่งลงมาไม่ลดละ ภัยพิบัติปรากฏไม่ลาร้าง ปัตตภีไหวสนั่นเปลี่ยนทิศทาง ทำลายล้างสรรพสิ่งทิ้งนาที สึนามิฆ่าชีวิตและสินทรัพย์ ดังเดือนดับตะวันเลือนเหมือนหลีกหนี ภาพบันทึกผ่าสถานเสี้ยวนาที คลื่นลูกใหญ่พัดกรีปรีเข้ามา วิกฤตการธรรมชาติที่กวาดล้าง เป็นเหมือนลางบอกเหตุเขตวิสัย จงตระหนักระมัดระวังภัย ตั้งมั่นในไม่ประมาท หรือขาดเกรง ครบวาระสถาน ถอนหรือราก กรรมวิบากพรากจากลากดวงขวัญ ประสบพบการคราวเคาะ กระเทาะกรรม บ่มเพาะธรรม ย้ำเอาไว้ ได้ใช้คืน ดินน้ำลมฝนฟ้าวิปริต ฟ้าลิขิตหรือกรรมติด ชิดให้ผล ถึงคราวหน้าต้องชดใช้คืนทุกคน ไฟบรรลัยเผาปี้ปน ยนเต็มตา เมืองไทยจะวิกฤต ถ้าคนไทยมีศรัทธาวิปริต การที่วัดและพระศาสนาของเรา กลายเป็นที่รับระบายทุกข์และระบายปัญหาของสังคม แทนที่จะเอาพระพุทธศาสนาไปบรรเทาดับทุกข์ของสังคม สังคมกลับเอาพระพุทธศาสนาเป็นที่ถ่ายทุกข์ของตน อะไรยุ่งยาก อะไรเป็นปัญหาของทิ้งของเสีย ตัวเองแก้ไขไม่ได้จัดการไม่ไหว ก็เอาทิ้ง ปล่อยเข้าไปในพระศาสนา ชาวบ้านที่ยากจนมา เอาพระพุทธศาสนาเป็นที่หาเลี้ยงชีพ ช่วยชีวิตของตน แต่ถ้าต้องช่วยชาวบ้านกันแบบนี้ พระศาสนาก็แย่ มีแต่จะทรุดจะเสื่อมและหมดแรงลงไป และก็จะไม่มีวันกำลังที่จะช่วย สร้างสรรค์ประโยชน์สุขแก่สังคม ตามหน้าที่ที่ถูกต้อง สภาพที่ชาวบ้านคนยากไร้ คนด้อยโอกาส คนด้อยการศึกษา คนมีปัญหาและคนหมดทางไป มาอาศัยวัด และพระศาสนาเป็นที่ทำมาหากินเลี้ยงชีพ และแสวงหาหนทางอยู่รอดในสังคมนี้ ยังมีอีกมาก และที่พูดแบบนี้เป็นเพียงตัวอย่างบางอย่างมีแต่โทษภัย บางอย่างถ้าเรารู้ตระหนักปัญหา และช่วยกันจัดให้ดีก็กลายเป็นประโยชน์ได้ แต่ถ้าไม่รับรู้ปัญหา และปล่อยปละละเลย อยู่ในความประมาทแล้ว ก็มีแต่จะนำความเสื่อมความพินาศมาสู่ตน เสื่อมแก่วัด และพระศาสนา และในที่สุดสังคมไทยทั้งหมดนั่นแหละ ก็จะต้องประสบวิบากแห่งกรรม รวมๆแล้ว เรากำลังพูดถึงคำทำนายเรื่องวันสิ้นโลก หรือภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในเมืองมนุษย์ แม้แต่ในพระพุทธศาสนาเอง ก็เคยมีผู้ญาณอย่างรู้ ได้ทำนายทายทักความหายนะ ที่พร้อมจะเกิดขึ้นในอนาคตไว้เช่นกัน แน่นอนว่าคำทำนายดังกล่าวนั้น ย่อมมีทั้งผู้ที่เชื่อ และก็ไม่เชื่อเช่นกัน พุทธทำนายจากศิลาจารึก เรามีบางท่อนบางตอน จะได้กล่าวถึงหายนะของโลก มีเนื้อหาดังนี้ เมื่อศาสนาของอาตมาล่วงมาได้ 2507 หรือปีมะโรง คนเปลี่ยนสภาพเดินเป็นคลาน ปัจจุบันปีเถาะตรงกับปี 2554 พุทธทำนายปีมะโรง ตรงกับปี 2555 ที่โลกมีโอกาสพลิกขั้ว ดังนั้นจากเดินลงมาเป็นคลาน ก็หนักหนาเอาการอยู่ ที่ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นทั่วโลก สนามแม่เหล็กจะกลับขั้ว โลกอาจจะไร้แรงดึงดูดชั่วคราว ดังที่พระอาจารย์รัตน์ได้เห็นภาพอนาคต และได้เล่าให้ศิษย์ฟังที่วัดดอยเกิ้ง ล่วงในปี 2508 ปีมะเส็ง ตลิ่งจะพัง แผ่นดินถิ่นอาธรรมจะถล่มเป็นทะเล ซึ่งในเมขลาพยากรณ์ ตรงกับ 9 พฤษภาคม 2556 ในหนังสือพระมหาชนก ที่ไขปริศนาออกมา ล่วงมาปี 2512 ปีระกา เมืองมนุษย์จะมืด7 วัน 7 คืน โลกดิ่งสู่ความหายนะ ในปี 2555 ปีทอ เมื่อนำมาเทียบกับปีพุทธศักราช ในพุทธทำนายก็จะได้ปีนักษัตริย์ ที่ตรงกับปีนักษัตริย์ในพุทธทำนายพอดี พุทธทำนายได้กล่าวเอาไว้ว่า ปี 2512 คือปีระกา เมืองมนุษย์จะมืด7 วัน 7 คืน เมื่อเราเอาปีพุทธศักราช 2560 มาลดจำนวนปีลง 48 ปี ก็จะได้เป็นปีพุทธศักราช 2512 ซึ่งตรงกับปีระกา ในพุทธทำนายอย่างไม่มีผิดเพี้ยน ประเทศไทย นำพุทธศาสนามาจากศรีลังกา และที่พุทธศาสนาคาดเคลื่อน ระวังเกิดสงครามในประเทศนี้ เป็นเหตุให้นับพุทธศักราชเร็วกว่าเป็นจริง ไป 48 ปี ในพุทธทำนายที่กล่าวว่า เมืองมนุษย์จะมืด7 วัน 7 คืน คาดว่าจะเป็นการเรียงตัวของดวงดาว เป็นแนวระนาบเดียวกัน ในรอบ 26,000 ปี ตามที่นักวิทยาศาสตร์บอกไว้ ทำให้เงาของดาวทุกดวงบดบังแสงอาทิตย์ โลกจึงมืด หรือ อาจจะมีดาวหางพุ่งชนโลกทำให้ฝุ่นควัน พุ่งกระจายจนบดบัง ทำให้แสงจากดวงอาทิตย์ส่องมาไม่ถึงโลก หรืออาจจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ จนทำให้พื้นโลกสั่นสะเทือน เกิดภูเขาไฟระเบิดพร้อมลูก จนเถ้าถ่านของภูเขาไฟ ฟุ้งกระจายขึ้นในบรรยากาศของโลกใบนี้ อ้างอิงจากหนังสือใบลานเก่า ที่พบในจังหวัดอัตตบือประเทศลาว โดยมีพระธุดงค์ นำมาถ่ายทอด โดยสรุปไว้คือ ในปีจอ 2561 กรุงเทพ จะหมดสภาพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย พระคาถาป้องกันภยันตรายในใบอาจารึก ให้นำไปท่องว่า ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตตะ นินะนังสุขติจุติ โดยท่านแนะนำให้เขียนลงแผ่นผ้า แล้วนำไปปิดที่ประตูบ้าน หรือปิดในรถยนต์ยามเกิดเหตุการณ์คับขัน จะช่วยให้รอดพ้นจากพยันอันตรายได้ มหันตภัยร้ายแรงได้ ท่านว่ามีด้วยกัน10ประการ เหตุการณ์นั้นคือ วาตภัย คือลมพายุ ถอดรหัสพุทธทำนาย มหันตภัยของโลก หลังปี 2556 ธรณีพิบัติภัย คือแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด ถอดรหัสพุทธทำนาย มหันตภัยของโลก หลังปี 2556 อัคคีภัย คือไฟไหม้ ถอดรหัสพุทธทำนาย มหันตภัยของโลก หลังปี 2556 อุทกภัย น้ำท่วม ถอดรหัสพุทธทำนาย มหันตภัยของโลก หลังปี 2556 ฟ้าผ่าดังลั่นสะเทือนแก้วหู ถอดรหัสพุทธทำนาย มหันตภัยของโลก หลังปี 2550 อากาศร้อนมากเกินไป หนาวมากเกินไป สารพิษแพร่กระจายทุกแห่งหน เกิดโรคระบาดต่างๆ เกิดข้าวยากหมากแพง เกิดการอาฆาตพยาบาทจองเวรจองล้างจองผลาญ เมื่อเข้าถึงปีกุล หรือปี 2562 ไปแล้ว ทุกคนจะได้รับความสุขกายสุขใจ เคร่งครัดในการรักษาศีลมาก โดยช่วงนั้นจะมีการลดประชากรลงมาก แต่ประเทศไทยจะมีประชากรเหลือมากหน่อย คือมีเหลือรอดถึง 30% ขณะที่ประเทศอื่นก็จะมีชีวิตอยู่รอดเพียง 10% เท่านั้น เหตุการณ์ร้ายตามท้องถนนจะรุนแรงมาก ตั้งแต่เดือน 7 ของปีระกา คือปี 2560 เป็นต้นไป และในเดือน 9 เดือน 10 ของปีจอ คือปี 2561 คนใจบาปจะถูกล้างผลาญ หมดสภาพสังคมโดยทั่วไป มีบ้านแต่ไม่มีคนอยู่ มีข้าวแต่ไม่มีคนกิน มีทางแต่ไม่มีคนเดิน ที่ศิลาจารึก ในมหาวิหารเชตวัน ณ สวนยวัน ได้กล่าวถึงมหันตภัยในอนาคต สิ่งที่คนทั้งหลายไม่เคยเจอ ก็จะได้เจอ ไม่เคยพบ ก็จะได้พบ ยักษ์หินที่ถูกสาปกลับตื่นขึ้นมาอาละวาด การรบราฆ่าฟันกันนองเลือด แผ่นดินจะมีไฟลุกโชติช่วง แต่ละฝ่ายตายไปฝ่ายละครึ่งจึงจะเลิกรา และที่เลิกราก็เพราะต่างหมดกำลังลง ผู้ที่สร้างสมกุศลผลบุญ มีสติอยู่เสมอ ก็จะรอดอยู่ได้ ทางนี้ไฟจะมาจากทิศตะวันออก ไฟไหม้บ้านเรือนวัดวาอาราม สมณชีพราหมณ์ก็จะต้องอดอยาก ลูกไฟจะตกจากฟ้า ข้าวสารจะขาดแคลน ทุพพิกภัยจะมีไปทั่ว ครุฑจะบินกลับฐาน เงินบาทจะด้อยค่า ในช่วงนี้ให้ภาวนาว่า ชาตะ มะสะ ละวา เขียนใส่กระดาษใส่ผ้าขาว ติดตัวติดบ้านติดหัวนอน จะทำให้รอดจากพญามัจจุราชได้มากขึ้น ผู้ที่ต้องการได้พบผู้มีบุญระดับพระโพธิสัตว์ ซึ่งจะเป็นพระศรีอานเป็นอนาคตคัมภีร์ ในใบลาน แนะนำให้หมั่นภาวนา หมั่นรักษาศีลห้าให้ครบถ้วนเป็นประจำ ก็จะสมปรารถนาได้ โลกของเรากำลังเข้าสู่กาลยุค จะมีปัญหาทั้งภัยธรรมชาติ จากดินน้ำลมไฟ และเกิดจากน้ำมือมนุษย์ ในการแย่งชิงผลประโยชน์ แย่งชิงความเป็นใหญ่ แย่งชิงอำนาจและทำสงคราม รวมทั้งใช้อาวุธทุกรูปแบบ ทำลายล้างซึ่งกันและกัน สิ่งทั้งหลายทั้งปวง อาจเกิดขึ้นจริง หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่พวกเราก็ไม่ควรดำเนินชีวิตด้วยความประมาท อย่างน้อยก็ขอให้ท่านจัดสรรเวลาวันละเล็กวันละน้อย ฝึกสติ มีสัมปชัญญะ เพิ่มการรักษาศีล รู้จักให้ทานมากขึ้นด้วย เพราะสิ่งที่ท่านให้แก่ผู้อื่น สงเคราะห์เกื้อกูลผู้อื่น มีความเมตตาผู้อื่นสัตว์อื่น หรือปรารถนาให้ผู้อื่นสัตว์อื่น มีสุขในปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้จะเป็นพลังกุศลผลบุญ สนองกอบแก่ท่าน ในช่วงที่โลกเข้าสู่วิกฤต อันจะมีผลให้ท่านมีความสุขได้ในทุกสถานการณ์ และที่สำคัญ ท่านก็จะพ้นทุกข์ได้โดยเร็วพลัน เป็นการลงทุนสร้างความงามความดี ขณะที่เราสามารถกระทำได้โดยไม่เดือดร้อน ก็ขอให้ท่านรู้จักใช้โอกาสอันดีดังกล่าว หากประมาท ท่านอาจสูญเสียโอกาสที่ดีตลอดไป